ามว่าเขาบอกว่าจะเป็นมุสลิมและนิกะห์ ด้วยแต่เขาขอบวชให้แม่ก่อน คือเขาบอกกับเรารับปากกับเราว่าจะมาเป็นมุสลิมและจะนิกะห์กับเรา แต่ก่อนที่จะมาเป็นมุสลิมจะมานิกะห์กับเราเนี่ยขอทดแทนบุญคุณแม่ก่อนก็คือบวชให้แม่
คำถามนี้งงๆตกลงแล้วเขาจะเอายังไงเนี่ย
ขอทดแทนบุญคุณแม่ก่อน
คือ ที่ตอนที่เขาพูดเนี่ย เขายังไม่ได้เป็นมุสลิม
ยัง
แล้วก็ยังไม่ได้เป็นผู้ศรัทธา
ครับ
เพราะถ้าเป็นคนที่ศรัทธาแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่หวนกลับไปสู่การกระทำอย่างนั้นนะ
ครับ
เพราะงั้นถ้าเขามาประกาศตนเป็นมุสลิมในสภาพที่ไม่ศรัทธา เขามาเป็นมุสลิมเพื่อจะนิกะห์เดี๋ยวพอเขาได้นิกะห์แล้วเดี๋ยวเขาก็
เหมือนเดิม
แล้วปัญหาสังคมปัญหาครอบครัวมันก็จะเกิดใช่ไหมล่ะ
ครับผม
พอมาอย่างไม่ศรัทธาอย่างเงี้ยอ้าว ยิ่งมีลูกมีเต้ากันด้วยหรือบางคนครอบครัวแตกร้าวลูกเต้าไปกันคนละทางคนละศาสนา เพราะการที่จะเป็นมุสลิมอิสลามไม่ได้ต้องการให้ใครเป็นมุสลิมตามบรรพบุรุษ หรือตาม
ตามทะเบียนครับ
สายเลือดตามทะเบียนบ้านนะ ได้กะลิมอชะฮาดะห์โดยบังเอิญนะ
ครับผม
โดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว
เพราะว่า ได้อิสลามเพราะว่าเป็นพันธุกรรม
อีหม่านเนี่ยมันไม่ ได้ตามพันธุกรรมไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์
ครับ
ไม่เหมือนเบาหวานเนี่ยเบาหวาน บรรพบุรุษมีเชื้อเราก็ได้รับ
ถ้าบรรพบุรุษเป็น ครับ
เชื้อไปด้วยแต่ถามว่าแล้วอีหม่านนะมันถ่ายทอดกันทางพันธุกรรมไหม
ไม่ได้ถ่ายทอดทางสายเลือด
ถ้าพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาแล้วลูกจะต้องเป็นผู้ที่ศรัทธาด้วยไหมเราก็ไปดูประวัติเนี่ยอย่างบรรดานบี เช่นนบีอิบรอฮีม
ครับ
ท่านนบีอิบรอฮีมประกาศอิสลาม
ครับ
ไม่เชื่อ ในศาสนาของพ่อตนเอง ไม่กราบไม่ไหว้ สิ่งอื่นไม่เอา
ครับ
ใช่ไหมล่ะแต่พ่อของท่านเองถึงแม้ว่าลูกจะประกาศอิสลามแต่พ่อก็ไม่รับหรืออย่างนบีนัวท่านประกาศอิสลามแต่ลูกชายของนบีนัว
ใช่ ไม่เอา ไม่เอา
ก็เป็นผู้ที่ปฏิเสธเพราะงั้นเนี่ยขนาดเป็นความเป็นพ่อเป็นลูกกันเนี่ย อะกีดะห์มันยังไม่ลงเหล่า มันอยู่ที่ตัวใครตัวมันตอนนี้
ครับ
อิสลามต้องการให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นมุสลิมก็เกิดจากหัวใจที่ศรัทธาอิสลามไม่ได้เรียกร้องให้ใครเป็นมุสลิมแบบกำปั้นทุบดิน
ครับ
เนี่ยบังคับให้
ให้เชื่อให้ศรัทธา
บังคับไม่ได้เพราะงั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าลาอิกรอฮะฟิดดีนไม่มีการบังคับในเรื่องของการถือศาสนา
ครับ
ไม่บังคับ ถ้าศรัทธามาถ้าไม่ศรัทธา
ก็ไม่ต้องมา
ก็ไม่ต้องหรือจะมาทำอะไรอย่างชนิดที่ไม่ศรัทธาไม่ต้องเหมือนอย่างกับกรณีที่พวกกุฟาร์มุชริกีนเสนอข้อต่อรอง
ครับ
ขอสมานฉันท์กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเรามาสลับเป็นคนละปีไหม มันจะได้ไม่มีปัญหาจะได้อยู่รวมกันได้ นะ พวกเรามากราบไหว้พระเจ้าของมูฮัมหมัดปีหนึ่งแล้วก็มูฮัมหมัดกับพวกก็มากราบไหว้พระเจ้าของเราปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
สลับกันคนละปีเอาไหมนี่เป็นเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงอัลกุรอานซูเราะห์อัลกาฟิรูน
ครับ
กุลยาอายุฮัลกาฟิรูนจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดโอ้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย ลาอาบูดุมาตะบูดูนวะลาอันตุมาบิดูนมาอาบุดวะลาอานาบิดุมาบัตุมวะลาอันตุมาบิดูนมาอาบุดละกุมดีนุกุมะลียดีนเป็นข้อความที่อัลลอฮ์บอกให้ท่านนบีได้ประกาศจุดยืนว่าถ้าพวกท่านไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมาสักการะเราเนี่ยจะไม่สักการะพระเจ้าของพวกเจ้าแน่นอนอยู่แล้ว
ของพระเจ้าอยู่แล้ว ครับ
แต่พวกเจ้าไม่ศรัทธาพวกเจ้าก็ไม่ต้องมาทำอะไรที่แสดงตนเพื่อ
กราบไหว้ ศรัทธาเพื่อจะเคารพไม่ต้อง
ไม่ ละกุมดีนุกุมวะลียดินลงท้ายสุเราะห์อัลลอฮ์บอกศาสนาของพวกท่านก็คือ
ศาสนาของท่าน
ศาสนาของพวกท่านศาสนาของฉันก็คือ
ศาสนาของท่าน
ศาสนาของฉัน เพราะงั้นในเรื่องของอีหม่านเนี่ยมันเกิดจากหัวใจ
ครับ
ที่ไม่ได้บังคับแต่นี้ถามว่าหัวใจนะเราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะมันก็แสดงออกด้วยคำพูดและด้วยพฤติกรรม
ครับ
การปฏิบัติที่คำพูดที่กล่าวออกมาเนี่ยจากหัวใจที่ศรัทธาพฤติกรรมการปฏิบัติที่กล่าวออกมาที่ทำออกมาเนี่ยด้วยหัวใจที่ศรัทธาเพราะงั้นเวลาพูดเวลาทำจากหัวใจที่ศรัทธามันไม่ใช่การเสแสร้งไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าใครจะอยู่คนเดียวหรือจะอยู่กับสังคมไหนก็คือยังมีศรัทธาในหัวใจวันข้างหน้าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอิสลามก็ไม่ได้หลุดออกไปจากหัวใจใช่ไหมมันเกิดจากศรัทธาใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายที่อิสลามเรียกร้องไม่ได้บังคับแต่คุณไม่ศรัทธาคุณก็ไม่ต้องเป็นมุสลิมแต่ถ้าคุณศรัทธา
หัวใจ ครับ
เชิญ
เชิญ
แล้ว คำว่าศรัทธาเนี่ยศรัทธาในอิสลามเนี่ยอิสลามเราไปดูในอัลกุรอานหลายอายะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พูดถึงเรื่องการสรรสร้างของพระองค์พูดถึงสถานะการเป็นร็อบ การเป็นอิลาห์ของพระองค์
ครับ
การเป็นพระเจ้าการเป็นผู้บริหารจัดการของพระองค์ เวลาพูดถึงเรื่องการสรรสร้างเรื่องอะไรต่างแล้วอัลลอฮ์ก็จะลงท้ายข้อความอัฟลาตะอากีลูนอัฟลาตะตะดับบารูนอัฟลาตะตะฟักกะรูน
ครับ
ไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณาไม่ตรึกตรองเลยหรอกหรืออัลลอฮ์เรียกร้องให้พิจารณาให้ตรึกตรองเพื่อให้เกิดศรัทธาว่าอิสลามไม่ได้บังคับนี่นะเชื่อเชื่อเชื่อใครไม่เชื่อ
ครับ มีปัญหา
เปล่า
ครับ
ให้เกิดศรัทธาจากหัวใจแล้วกล่าวออกมาแล้วก็ มีพฤติกรรมเมื่อศรัทธาด้วยหัวใจเนี่ย มันก็จึงไม่มีเงื่อนไข มันก็ไม่มีข้อแม้
ครับ
เพราะศรัทธามันเต็มใจอยู่เนี่ย มันไม่มีเงื่อนไขมันไม่มีข้อแม้แต่ถ้าเกิดจากการที่ไม่ได้ศรัทธาเนี่ยบางครั้งอาจจะตั้งข้อแม้อาจจะตั้งเงื่อนไข
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เหมือนอย่างกับเนี่ย พวกบันีอิสราเอล พวกบันิอิสราเอลก็คือพวกยะฮูด
ครับ
ในยุคของท่านนบีมูซา
มูซาอะลัยฮิสสลาม
ตั้งข้อแม้ตั้งเงื่อนไขทั้งที่นบีมูซาเอาอิสลามมาประกาศพวกเขาก็รู้พวกเขาก็เห็น เหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเองแล้วอัลลอฮ์ให้ความช่วยเหลือให้ผ่านพ้นวิกฤตมากี่ครั้งกี่ครั้งเยอะแยะนะ แต่คนพวกนี้ในที่สุดแล้วก็ ไม่ศรัทธาศรัทธาก็เป็นแบบลิงลิง
ครับ
หรื
ลิงหลอกเจ้า
อเหมือนอย่างเขาตั้งเงื่อนไขกับนบีมูซาบอกมูซาเอ้ยลันนุมินละกะฮัตตานะรัลลอฮะญะฮเราะห์ พวกเราจะไม่ศรัทธาต่อท่านหรอกมูซาจนกว่าเราจะได้เห็นอัลลอฮ์แบบจะๆเห็นอัลลอฮ์จะๆต่อหน้าเราถึงจะศรัทธา
ครับ คือขอให้ได้เห็นถึงจะเชื่อ
เห็น ถึงจะเชื่อ
ถ้าไม่เห็นก็ไม่เชื่อ
ไม่เห็นก็ไม่เชื่อ
ครับ
อันนี้นี่การขอเห็นของพวกบันิอิสราเอลพวกยิวในยุคของนบีมูซาเนี่ยนะ ต่างจากการขอเห็นอัลลอฮ์ของนบีมูซา นบีมูซาขอเห็นอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่เชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าไม่ใช่
ครับ
แต่นบีมูซาศรัทธาต่ออัลลอฮ์อยู่แล้ว แต่ขอเห็นอัลลอฮ์เพื่อให้หัวใจมัน
สงบ
สงบมันมั่นคงเพราะงั้นคนละพื้นฐานกับพวก
ครับ
บันิอิสราเอลที่ขอเห็นอัลลอฮ์โดยเพื่อเป็นข้อแม้
บันิอิสราเอล ครับ
ว่าจะศรัทธาก็ได้เอาอัลลอฮ์มาให้เห็นหน่อย แต่นบีมูซาศรัทธาอยู่แล้วคนละเรื่องกัน ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นพอมาถึงยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮ์ก็บอกในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่108ที่อัลลอฮ์บอกอัมตุรีดูนะอันตัสอาลูรอซูละกุมกะมาซุอิลามูซามินกับลุ
ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าหรือว่าพวกเจ้า จะขอเหมือนขอต่อรอซูลของพวกเจ้าเหมือนอย่างที่มูซาเคยถูกขอมาแล้ว
ครับ
เวลานบีเอาอิสลามไปประกาศกับบรรดาพวกกุฟาร์มุชริกีนคนพวกนี้จะตั้งข้อแม้จะตั้งเงื่อนไขว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะศรัทธาเขาได้เอาศรัทธาก็ได้นะเอาคัมภีร์มา ให้ดูหน่อยสิคัมภีร์จากฟากฟ้าลงมาเลย เอามาเห็นจะๆเลยนี่จะศรัทธา
ครับ
บะนีอิสราเอลก็เอาอัลลอฮ์มาให้เห็นก่อน
ครับปรากฏตัวมา
จะๆเลย จะศรัทธา ตั้งข้อแม้ตั้งเงื่อนไขนั่นไม่อิสลามไม่ต้องการหรืออย่างในเหตุการณ์ที่นบีอยู่กับบรรดาซอฮาบะ
ครับ
ห์ของนบีก็คือส่วนใหญ่ก็คนยากจน ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อย่างเช่นบิลาลอย่างนี้
เป็นทาส
อดีตทาส
ครับ
แล้วก็รับอิสลามแล้วโดนทรมานโดนทำร้ายสารพัดแล้วก็ถูกซื้อปล่อยให้เป็นไทย เป็นมุอัซซิน
ครับ
แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ที่ยากจนอีก 4-5 ท่านอยู่กับนบี ในขณะนั้นเนี่ยมีหัวหน้าเผ่า มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็เสนออิสลามให้เขารับอิสลาม เขาก็บอกเขาจะรับอิสลามก็ได้ แต่มีเงื่อนไขนะมุฮัมมัด ว่าท่านจะต้องขับ พวกต่ำๆเหล่านี้ออกไป เพราะอะไรเพราะเขาคือหัวหน้าเผ่าเขาคือ
ครับคนมีเกียรติ
คนมีเกียรติคือคนสูงในวงสังคมจะให้เขามาอยู่ร่วมสังคมกับคน
ครับ ชั้นต่ำ
อดีตทาส
ครับ
คนชั้นต่ำๆนี้เขาอยู่ไม่ได้ เขาอยู่ไม่ได้เสียศักดิ์ศรีเสียเกียรติเพราะงั้นเขาบอกเขาจะรับอิสลามกับมุฮัมมัดก็ได้แต่ต้องขับมุฮัมมัดต้องขับคนพวกต่ำๆพวกนี้ออกไป
ครับ
แล้วเราจะรับอิสลามกับท่านนบีอยากให้เขาให้หัวหน้าเผ่ารับอิสลามก็อยากเพราะอะไรเพราะระดับหัวหน้าเผ่าเนี่ยถ้า
หัวหน้ามา
ประกาศตนเป็นมุสลิมเดี๋ยวลูกน้องก็จะตามมาอีกขโยงหนึ่ง
ครับ
นบีก็อยากให้เขาเป็นมุสลิมแต่ด้านนี้แหละด้านนี้ก็คือซอฮาบะห์ของท่านเป็นมุสลิมอยู่แล้ว
มุสลิมอยู่แล้วครับ
แล้วทำไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงอัลกุรอานมา บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกลาตัดรุดิลลซีนะยัดอูนะร็อบบะฮุมเจ้าอย่าได้ขับบรรดาผู้ซึ่งที่วิงวอนขอต่อองค์อภิบาลของพวกเขา ทั้งยามเช้าทั้งยามเย็นอย่าขับพวกเขาออกไป ก็คือเองจะศรัทธาเองจะมารับอิสลามก็มาด้วยศรัทธาอย่ามาตั้งข้อแม้อย่ามาตั้งเงื่อนไข
ครับ
เพราะงั้นถ้ามันมีข้อแม้มีเงื่อนไขไม่
อย่ามาขีดเส้น
อย่ามาขีดเส้นว่าแต่เป็นมุสลิมก็ได้แต่ต้องอย่างนั้นมาต้องอย่างนี้อย่ามาตั้งข้อแม้
ครับ
ถึงพระถ้าไม่ศรัทธาก็คือไม่ศรัทธาแต่ถ้าจะศรัทธาก็ศรัทธาด้วยใจ
ครับ
ก็อยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์ครรลองเดียวกันกับคนที่เป็นมุสลิม คนอื่นๆ
ครับ แต่ถ้าเกิดมีเงื่อนไขก็ไม่ต้องมาถ้าเกิดมาด้วยกับเงื่อนไขเพราะอิสลามอย่างที่อาจารย์บอกละอิกรอฟิดดีน ในเรื่องราวของศาสนาอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับชีวิตหนึ่งชีวิตใด
แล้วนี่ว่าอะไรนะจะเป็นมุสลิม
ครับจะเป็นมุสลิม
แล้วจะยอมนิกะห์ด้วย
จะเป็นมุสลิมและจะยอมนิกะห์ แต่ขอบวชให้แม่ก่อน
นี่แสดงว่า สาวเราก็ ไปหล
คารม
งคารมของเขาแล้วนะ
ครับผม
แสดงว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ศรัทธา
ครับผม
เพราะว่าถ้าเขาเป็นคนที่ศรัทธาจริงๆอ่ะ เขาก็จะไม่หวนกลับ ก็ดูอย่างซอฮาบะห์ของท่านนบีแต่ละท่านสิ
ครับ
ขนาดบางรายเนี่ย แม่ประท้วง แม่ประท้วงลูกถ้าลูกไม่เลิกถือศาสนาของมุฮัมมัดแล้วก็
ครับผม
จะไม่กินจะไม่ดื่มจะไม่อะไรจะยอมตายจะยอมตาย
หรือจะยอมตาย ครับผม
แล้วเป็นไง
ก็ ยอมอยู่กับศาสนาแม่จะทำอะไรก็ให้แม่ทำ
ถึงแม้ว่าแม่จะตายแล้วฟื้นแล้วตาย
ครับ
ฉันก็จะไม่ทิ้งศาสนาด้วยการยืนหยัดเนี่ย
ครับ
ด้วยการยืนหยัดคือแสดงเจตนาให้จริงให้บริสุทธิ์เนี่ยมันเกิดจากหัวใจที่ศรัทธาใช่ไหม
ครับ
แต่พอไม่ ได้ศรัทธา จะมาเป็นมุสลิมก็เพื่อจะนิกะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาก่อนไปบวช ทดแทนคุณให้แม่ก่อนเพราะว่าคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมจากฝั่งนู้นเนี่ยเวลามีลูกชายแล้วก็ต้องบวช
แม่ก็ ครับ
อายุ20แล้วนี่ต้องบวชให้พ่อให้แม่
ให้แม่ทดแทนบุญคุณ
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองไปสวรรค์
ครับ
เขาเชื่อของเขาอย่างนั้น เพราะงั้นถ้าเขาเชื่อของเขาอย่างนั้น เขายังมีความเชื่ออย่างนั้นก็
ก็ปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาเพราะว่าถ้าเขามาในลักษณะอย่างนี้แล้วไม่ได้ศรัทธาแล้วเราก็ชะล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 ะ
ครับ
ใช่ไหมตอนที่เขาจะอยากจะได้จะแต่งงานกับสาวมุสลิมะของเราเนี่ยใช้ให้เขาทำอะไรเขาทำ
ครับ มุสลิม ทำได้ทุกอย่าง
เขาทำเพราะอะไรเพราะเพื่อต้องการจะแต่งแต่พอแต่งเสร็จแล้วล่ะธาตุแท้ออกแล้วตอนนี้
ครับ
แต่เพราะงั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงห้าม ที่จะไม่ให้ที่จะไปให้แต่งกับคนมุชริก
ครับ
จนกว่าอะไรที่อัลลอฮฺว่า
เขาจะศรัทธา
ฮัตตายุมินจนกว่าจะ
ครับ ยิ้ม
ศรัทธาซะก่อนอัลลอฮฺไม่ได้บอกว่าจนกว่าเขาจะมากล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ซะก่อนแต่เรามันลัดขั้นตอนมันรีบร้อนพอกล่าวชัลละละละแล้วก็เอาเลย
ครับ
นิกะห์เลย โดยที่เราไม่รู้ว่าเขาศรัทธาจริงหรือไม่ศรัทธาจริงเอ้า แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะมันก็ต้องใช้เวลาสิใช่ไหม
ครับ
อ้าวเขาต้องการที่จะเป็นมุสลิม ด้วยศรัทธาหรือเปล่าเขาเรียนเขารู้เขาเกิดจากอะไรแล้วดูซิคนนี้เป็นมุสลิมด้วยศรัทธาจริงๆไหมคำพูดของเขากับพฤติกรรมของเขาจะเป็นตัวบ่งบอกถามว่าต้องใช้ระยะเวลานานไหมนานหรือช้ามันขึ้นอยู่กับว่าคนรอบข้างเขาเนี่ยจะมั่นใจไหมว่าคนนี้
หรือไม่นาน ครับ ศรัทธาแล้ว
ศรัทธาแล้วเพราะว่าถ้าได้นิกะห์กับหญิงมุสลิม
ครับ
หรือวันข้างหน้าจะตายจากกันหรือจะมีปัญหาแยกจากกันเขาก็จะไม่ทิ้งศาสนาลูกเต้าก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ที่มันมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะไอ้มาแบบชันละละละแล้วก็
ไม่ได้มาด้วยใจ
เวลาพอได้นิกะห์ไปแล้วตอนนี้มีปัญหา
ครับผมก็ของจริงก็ปรากฏ
หรือพอ เลิกกันลูกก็ไปอยู่กับพ่อ ไปบวชเป็นพระก็มีมาอยู่ทางนี้ก็มีหรือพอตายจากกันก็ไปกันคนละ ทิศคนละทางอะไรนี้มันเกิดปัญหาก็เพราะว่าเราสับเพร่า
ครับ
เราไม่ได้เอาตามกรอบที่อัลลอฮ์วางไว้เพราะงั้น ถ้าเขามาเป็นมุสลิมด้วยศรัทธาแล้วก็เขาได้รับศักดิ์สิทธิ์ ได้รับศักดิ์ได้รับสิทธิ์
ครับ
ของการเป็นมุสลิม เหมือนอย่างกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอุมิรตุอันอุกาติลันนาสฮัตตายัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ครับ
ฉันถูกใช้ให้ต่อสู้กับบรรดาผู้คนที่เป็นภัยคุกคามนะให้สู้
ครับ
คือไม่ใช่ โดนเขารังแกโดนเขาข่มเหงเนี่ยใช้ให้สู้ละฮัตตายะกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จนกว่าเขาจะได้ปฏิญาณยืนยันออกมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ครับ
ยืนยันในการเป็นมุสลิม ด้วยศรัทธานะฟะอิซากาลูฮาเมื่อใดก็ตามที่เขาได้ปฏิญาณแล้วเนี่ยอัซมูมินนีดิมาอะฮุมวะอัมวาละฮุมเลือดของเขาก็เป็นที่ต้องห้ามทรัพย์สินของเขาก็เป็นที่ต้องห้ามคือได้รับการปกป้องคุ้มครองในสถานะที่เป็นเลือดเนื้อชีวิตมุสลิม
ครับ
ทรัพย์สินของมุสลิมอย่าไปละเมิดอย่าไปได้รับสถานะของการเป็นมุสลิมอิลลาบิฮักกินอิสลาม
เว้นแต่สิทธิในเรื่องราวของศาสนา
คือข้อบัญญัติของศาสนาอื่นๆก็ต้องน้อมรับด้วยนะคือไม่ใช่ปฏิญาณยืนยันแล้ว
ครับ
ปฏิเสธอย่างนี้ก็
ไม่ได้
มัน ก็ไม่ได้เป็นมุสลิมแหละทั้งที่ปาก
กล่าว
ทั้งที่ปากปฏิญาณยืนยันเคยเห็นไหม คนที่ยืนยันแต่ว่า ไม่ได้เป็นมุสลิมก็อย่างเช่นในยุคของท่านนบีก็มีบรรดามุนาฟิก
ครับ
บรรดามุนาฟิกีนทางด้านอะกีดะห์
คือปากนะพูดแต่ใจค้าน
พฤติกรรมก็ค้านต่อหน้าแสดงเป็นมุสลิมพอลับหลังก็พฤติกรรมก็โจมตีทำร้ายอิสลาม
อย่างหนึ่ง ครับ
อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้น เราต้องคิดให้หนัก
ครับ
ต้องคิดให้หนักว่าผู้ชายคนนี้เขาศรัทธาไหม
ครับผมเขาจริงใจกับเราจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่จริงใจกับเรา
จริงใจกับศาสนา
ใช่กับศาสนา
ครับ
เพราะว่าไอ้จริงใจกับเราเนี่ยจันอามิน
ครับ
เวลาที่รักใคร่ชอบพอกันน่ะมันยังก็ยังโอ้โหนะ
ครับไอ้ตัวเขียวต้มเมื่อกี้หวานสู้ไม่ได้
โอ้โห มันสุดๆเลย
ครับ
แต่พอนานวันไปเนี่ยความรักมันกลายเป็นความเคยชิน
ครับ
ใช่ไหม อาจารย์อามินลองดูสิของที่แปลกสวยไม่เคยเห็น แต่พอดูนานๆแล้วมันเริ่มชินตาแล้ว
ครับ
เริ่มชินตาความรัก มันจะไม่พุ่งปรี๊ดเหมือนอย่างในช่วงแรกๆ
เหมือนกัน ช่วงแรกๆครับ
อาจารย์อามินกี่ปีแล้ว
2 ปีรวม3อ่ะ
แล้วเป็นยังไงยังปิ๊ง
โอ้ยังใจเต้นแรงอยู่เหมือนเดิม
ไหนดูอยู่หรือเปล่า เราดูอยู่ละสิ แต่ว่าสำหรับ คนแก่คนเฒ่าที่เขา ครองคู่ใช้ชีวิตคู่กันมานานเนี่ยความรักมันจะไม่ได้ปิ๊งเหมือนอย่างกับในสมัยที่รักกันชอบกันใหม่ๆแต่มันจะเป็นความห่วงหา
ครับ
จะเป็นความเอื้ออาทรห่วงใยกันซะมากกว่านะ
ครับ
ไปไหนนะกิงไปไหนนะไปละหมาดวันศุกร์ป่านนี้ยังไม่กลับไปเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า คือจะอยู่ดูแลกันห่วงใยผูกพันกันน่ะมันลึกซึ้ง
ครับ
ลึกซึ้งกว่าคำว่า อะไรนะหวานแหววเพียงแรกๆก่อนนะ
ครับ
ก็กลายเป็นคน
ความห่วงใย
ความห่วงใยความอะไรต่ออะไรกันมานะตอนนี้พอรักมันจาง มันชินมันกลายเป็นความเคยชินตอนนี้แหละมันจะเป็นเรื่องละ
ปัญหาจะเกิด
เพราะว่าไอ้ตอนรักกันมันยอมกันได้เห็นไหมเนี่ยยอมให้ทำอะไรก็ทำ
ครับ
ยอมให้ทำอะไรละหมาดละหมาด บวชเอาทำอะไรทำทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่พอได้นิกาไปแล้ว พอหัวใจมันไม่ศรัทธาแล้วมันก็หยุดสิหยุด นะปัญหามันเกิดตรงนี้แหละ
ครับผมถ้าเกิดจะมาก็ต้องมาด้วยใจ ไม่ใช่เงื่อนไข
คือเราในกรณีคู่นี้ที่ถามเนี่ยเราไม่ห้ามแล้วเราไม่ใช้นะ
ครับ
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ ตัวเขา ว่าถ้าเขา ดูให้มั่นใจอย่าไปรีบร้อนนิกะ
ครับ
คือถ้าดูว่าเขาไม่ได้ศรัทธาจริงๆอ่ะ ก็อย่า
อย่านิกะ
ไปฟังแค่เพียงชลละตอนนี้คนนิกะนั่นแหละคนนิกะนั่นแหละบางทีก็ ไม
ไม่รอบคอบ
่รอบคอบนะ
ครับ
อย่างผมเนี่ยถ้าจะให้ใคร มานิกะให้เนี่ย เราก็ต้องสอบคนรอบข้างถามคนรอบข้างยืนยันไหม ว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขาเราไม่ได้ดูกับเขาวาเขาเป็นยังไงอะไรยังไงไม่ได้คุกคีอยู่กับเขาเพราะงั้นคนรอบข้างก็ต้องให้การรับรองให้การยืนยันถ้าเขาเป็นมุสลิม
ครับผม่
จริงแล้วดีแล้วมั่นคงแล้วโอเคหรือถ้ายังไม่นั่นไปเรียนก่อน
ครับ
ให้เกิดศรัทธาก่อน
แล้วทีนี้ครับอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดคนที่แต่งให้คือเขาบอกว่าก็กันไว้ก่อนถ้าเกิดไม่แต่งเดี๋ยวมันก็ไปทำซีนากัน
ไอ้ มันผิดแล้วเราเขามันผิดแล้วเราทำไมต้องผิดด้วย นะ หรือเราไปสมยอม นั่นแหละมันก่อให้เกิดปัญหายืดเยื้อกันมาถึงทุกวันนี้ก็เกิดจากการที่เรา ไม่รอบคอบ
ครับผม ต้องรอบคอบ